วันนี้เรามากิน บาร์บีคอนกันนะครับ วันนี้ไปทำอะไร
เกือบหงายหลัง
วันนี้ไปทำอะไร ฮะ
พี่ขอโทษด้วย
อ๋อ
เลยรอ
แก้วเด็กแตกหมดเลยที่ทำแตกหรือเปล่าเนี่ย หลังจากที่เราใส่มันหมูลงไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอานาฮาระจัง นี่
ไม่รอก่อนรอที่คีบก่อนเดี๋ยวเขาที่คีบให้
เอารอที่คีบรอที่คีบรอที่คีบ
ใช้มือก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวใช้มือก็โดนร้อนเนี่ยเอาลองดูเลย
ไม่ได้ร้อนดิ เฮ้ย กระเด็นไป
ขอบคุณครับที่คีบมาแล้ว
เอาที่คีบให้แล้ว
คีบลงไป ฮานาจังก็เข้าไปอยู่ในกระทะหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าน้องไอชิจะกินข้าวหมดนี่หรือเปล่า จะกินหมดไหมสุกมันลวกเขาลวกมาแล้วปิ้ง อันนี้เรา กินจะไปถ่ายหน่อย
เอ้ย
อันดับแรกก็เดี๋ยวใส่มันหมูลงไปก่อน มันหมูอยู่ไหนนี่
รีวิวด้วยเหรอ
ใส่
ไม่ถ่ายอะไรเลยเนี่ย
นี่ แล้วก็ใส่ ตอนนี้ก็สั่งไอ้นี่มานะเห็ดนี่เห็ดมาแล้ว
มันหอมมากเลยอะที่ลองชิมดูก่อน
เห็ดตอนนี้อร่อยมากน้องไอชิบอกอร่อยมากโอ้โหเปรี้ยงมานี่ น้องไอชิกินนะเดี๋ยวหาละจังนะ ดูฝีมือการกินเองซะก่อนนี่ ก็ อร่อยเหมือนกัน
ไหน ของแม่ไหนแม่
เนี่ย
ของป้า
ไหนป้า
ไปแล้ว พูดด้วยอธิบายให้คนดูรู้ด้วยว่าคืออะไร
นี่ครับมันคือกระดาษที่ไว้สั่งข้าวนะครับ แล้วมันเป็น
คือก็หันมาคุยกับตัวเองดินะฮะ
กระดาษของ ไม่เอาไม่คุย
เฮ้ย ผมเหมือนป้าเลยที่อยากดูดิทีนี้เดี๋ยวเราทำผมทรงผมเหมือนกันดีกว่า ตอนนี้ก็ไปซื้อไอติมเดลิควีนมากินนะครับเดี๋ยวเราแบ่งกันกินนะเดี๋ยวที่กินก่อนนะครับตอนนี้อร่อยไหมครับเดลิควีนเดี๋ยวตาผมกินมั้งเอาป้ากิน ยอด หวานมัน เฮ้ยเดี๋ยวตกกระทะนี่ดูเดี๋ยว
นี่เดี๋ยวหัว
จะกินแล้วนะ
มีเด็กนักบวช
นี่ฮานาจังหน้าดำแล้ว
ถือว่าอร่อยมาก
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นระวังล้มใส่กระทะ
อร่อยอร่อยมาก
เว้ยเว้ยไม่ตกนี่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 
เดี๋ยวมาดูน้องไอชิกันต่อเดี๋ยวมาดูน้องไอชิ เดี๋ยวมาดูน้องไอชิกินบ้าง
เสียวจับ